สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ รับซื้อแต่เหรียญของสมาชิกที่เป็น FC ของช่องนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องของเหรียญ5บาทนะครับ ที่จะมาให้ความรู้นะครับว่ามี กี่บล็อกกี่บล็อกเป็นเหรียญ5บาทปี 2551 นะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับหรือแบบบางนะครับ ที่เป็นตัวติดอันดับ4นะครับของเหรียญ5บาทที่หายากนะครับแล้วผมก็จะมาประกาศรับซื้อด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีแบบที่ผมประกาศรับซื้อนะครับผมก็รับซื้อนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับวันนี้นะครับ ผมก็จะ ขอ เปิดเรื่องด้วยเรื่องดราม่าก่อนแล้วกันนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับขอคุยหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็เหลือเกินนะครับ พอดีนะครับ ทางร้านผมนะครับไม่ได้เปิดรับซื้อนะครับเหรียญ25 สตางค์นะครับของปีพ.ศ. 2543นะครับที่เป็นพระเศียรตรงนะครับ ที่เป็นพระเศียรตรงนะครับเพราะว่ามีคนส่งรูปมาขายผม เยอะมากและขายเหรียญละหมื่นเหรียญละหมื่น 10,000 บาทนะครับ ผมก็บอกว่าผมไม่ได้รับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทแต่ก็ส่งมาให้ผมบางทีผมแต่ละช่องเขารับซื้อไหนก็เพื่อนก็ไปขายช่องนั้นครับอย่ามามั่วกันดีกว่าผมเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะบางคนมันรับซื้อจริงรับซื้อไม่จริงมันมีเยอะแยะนะครับแต่ผมมารับซื้อจริงเอาง่ายๆแล้วกันนะ แต่ราคาไม่เวอร์ขนาดนี้แล้วครับพระเศียรตรงปี43อย่างเก่งก็ UNC ก็คงไม่เกินเหรียญละพันนะครับอย่างเก่งอย่างแพงนะครับ อันนี้เหรียญละหมื่นนะครับ มีช่องไหนที่มันประกาศรับซื้อเพื่อนๆก็เอาไปขายมันนะครับไปขายช่องนั้นเลยง่ายดีนะครับ และถ้าขายได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากของผมไปขายด้วยได้ไหม ผมเอาเหรียญละ 5,000 พอเพื่อนๆไปขายเหรียญละ10,000เดี๋ยวผมจะขายเอา 5,000 พอ 3,000 ก็ได้ผมก็ขายได้ นะครับถ้าใครขายได้นะก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่ามันขายได้จริงเปล่าเหรียญละหมื่นอ่ะ ผมรับรองมันไม่มีครับราคามันจะเท่าเหรียญ25ตังค์ปี42อะไรพวกนี้ได้ไงครับ ไอปีไหนนะ42กับ44ได้ไงครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับ ขายฝันประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าใครอยากชอบความฝันก็เชิญติดตามต่อไปนะครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้แล้วนะแต่ในนี้ผมออกมาพูดเพราะผมรำคาญครับ รำคาญโคตรรำคาญเอาง่ายๆแล้วกัน นะครับคลิปก็ บัวอย่าไปพูดเลยเดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่องของเราดีกว่านะครับไม่อยากแบบอันนี้นะยืดเยื้อนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขอแจ้งนะครับให้สมาชิกที่เข้ามาชมใหม่ๆก่อนนะครับว่าจะมาสมัครเป็น FC ช่องผมทำยังไงนะครับก็ง่ายๆครับกด ติดตามนะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็ส่งรูปส่งเหรียญส่งอะไรมาขายผมส่งมาถามก็ได้นะครับผมยินดีตอบหมดนะครับแต่อย่าส่งเหรียญที่ผมไม่ได้รับซื้อมานะครับแล้วก็มาขายผมแบบราคาแบบอย่างนี้ ผมไม่เอานะครับอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับเอาแบบที่ผมรับซื้อนะครับง่ายๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็ไปเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ ยังไงก็ให้เพื่อนๆดูคลิปผมให้จบนะครับดูให้เข้าใจนะครับ จะได้แบบไม่โดนหลอกหรือไม่โดนขายฝันนะหลอกขายฝันนะขายตรงอ่ะเอาง่ายๆขายตรงแล้วกัน ไอผมเนี่ยทำข้อมูลชัวร์ๆก็ไม่ค่อยเชื่อนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับเหรียญแรกนะครับเหรียญ5บาทนะครับปี2551นะครับมันจะมี2บล็อกนะครับ นี่นะครับมันจะมีบล็อกหนานะครับบล็อกเก่านะครับเป็นบล็อกแบบเก่านะครับ เป็นบล็อกหนานะครับ จะสร้างนะครับสร้างทั้งหมดนะครับเหรียญที่เป็นบล็อกแบบเก่านะครับปี51นะครับจะสร้างทั้งหมด220,463,200เหรียญนะครับถือว่าสร้างเยอะนะครับ200กว่าล้านเหรียญนะครับแต่เหรียญที่ผมให้ดูนี่ก็คือเหรียญที่มันสภาพสวยนะครับเหรียญนี้แต่ไม่ได้รับซื้อเหรียญนี้นะฟังให้ดีๆฟังให้จบนะครับแล้วเพื่อนๆทุกคนต้องได้ประโยชน์จากคลิปผมแน่นอนครับผมรับประกันครับไม่มีแบบมามโนอะไรให้เพื่อนๆฟังครับอันนี้เอาแบบที่พิสูจน์ได้ครับ นี่นะครับ อันนี้คือบล็อกธรรมดาปกติทั่วไปหาได้เยอะแยะแต่ถ้าสภาพสวยๆมันหายากครับผมก็เลยมาให้ดูนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงนะครับเป็นเหรียญนี่นะครับเป็นแบบบางนะครับเป็นตัวติดอันดับ4นะครับ เป็นตัวติดอันดับที่4นะครับ จะเป็นรองก็ปี4046แล้วก็53แล้วก็เนี่ยเป็น51นะครับเป็นปีนี้สร้างมาทั้งหมดนะครับมันก็ถามมาเยอะไม่เยอะหรอกครับ6ล้านกว่าเหรียญ6,225,000เหรียญนะครับถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอกครับตอนนี้ก็หาแทบไม่เจอครับผมว่าง่ายๆการเก็บได้ครับเหรียญรุ่นนี้แบบปกติอย่างนี้ก็เก็บได้ครับไม่ต้องเป็นบล็อกพิเศษแบบที่ผมหาหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเจอบล็อกพิเศษอะไรเนี่ยมันก็จะถือว่ามันดีกว่าครับ แต่เจอสวยๆเก็บได้หมดครับอย่างเหรียญนี้ก็เก็บได้ครับเนี่ยเหรียญปี51แบบบางนะครับ นี่นะครับมันก็น่าเก็บสะสมนะครับ ปี53 51อะไรเงี้ยเก็บได้หมดนะครับ แล้วผมก็ปี39ปี41ด้วยนะครับที่ผมก็เก็บอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้รับซื้ออะไรแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามันมีแบบไอ้นี่ขึ้นมามีคนสั่งซื้อมามีลูกค้าผมสั่งอยากได้ขึ้นมาผมก็จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับอันนี้ผมก็ให้เก็บไปก่อนครับเพราะผมรู้ว่ามันมีอนาคตนะครับแต่เพื่อนๆก็ จะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะยังไงก็เอาตามที่แล้วแต่เราคิดนะครับแต่ผมยืนยันว่าผมพูดเนี่ยข้อมูลจริงที่สุดแล้ว ไม่มีมาปั่นยอดวิวไม่มีมา อ้อมค้อมด้วยผมอะนะครับขอให้เชื่อใจผมแล้วกัน ว่าผมไม่ได้มาแบบอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีบ้างครับหวังเล็กๆน้อยๆนะครับแบบคนทำ YouTube มันก็ต้องหวังนะครับมันเหนื่อยนะครับหลายๆอย่างทำถ้าคนเราทำแล้วมันไม่ได้อะไรตอบแทนสักเล็กน้อยๆมันก็ ถามว่าทำไปเพื่ออะไรอดหลับอดนอนใช่ไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ให้เพื่อนๆดูช้าๆนะครับดูคลิปผมให้จบนะครับย้ำเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเหรียญแต่เพื่อนๆก็ได้ความรู้อะครับเอาง่ายๆไม่มีเหรียญที่ผมรับซื้อแต่เพื่อนๆก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาเผื่อวันนึงเจอเหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ5บาทนะครับปี2551นะครับเป็นแบบ บางนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆลองมองดูนะครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ ของเหรียญนี้นะครับเนี่ยครับลองเห็นเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ตามพื้นเหรียญเนี่ยครับจะมีเส้นสายฝนเนี่ยครับ TTT นะครับ แต่บล็อกนี้ยังหาไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ เพราะมันเป็นบล็อกที่มันแบบเกิดจากการ ผลิตอยู่แล้วเขากันทำเหรียญปลอมด้วยส่วนหนึ่งไอ้พวกสายฝนอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมากถ้าเหรียญที่มันปั๊มติดคมชัดก็ยังมีสายฝนทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเพื่อนๆลองส่องดีๆกับเหรียญสภาพที่มันใหม่ๆนะครับ เพราะมันเป็นการป้องกันเหรียญเก๊ไปในตัวนะครับ เผื่อคนทำเหรียญเก๊อะไรเงี้ยนะครับเขาจะมีตำหนิของเขานะครับ เหรียญพวกนี้เขาจะมีแบบจุดที่มัน เก๊ยากๆนะครับ ให้คนทั่วไปเขาแบบแยกแยะกันได้นะครับ เนี่ยครับดูหลังพื้นเหรียญครับเนี่ยเส้นสายฝนเนี่ย TTT นะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยผมอาจจะแบบรีบๆนะไม่โฟกัสมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนก็ส่งมาขายได้นะครับ แล้วก็ดูด้านหน้านะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังต้องมีสายฝนนะครับ ไม่ได้มีเล็กๆน้อยๆมีทั้งเหรียญครับนี่เนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยชัดๆเนี่ยเส้นแทงตึดๆๆเนี่ยตรงๆเนี่ยครับต้องเป็นสายฝนคมๆอย่างนี้นะครับ ถึงรับซื้อนะครับ เนี่ยครับชัดเจนนะครับ อย่างนี้เห็นชัดเจนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ อันนี้ที่ผมรับซื้อยังไงนะครับ อย่าดูแค่ผ่านๆนะฟังให้มันละเอียดนะครับ จะได้แบบไม่มาแบบเสียความรู้สึกหาว่าผมไม่ซื้อจริงผมถ้าผมต่อราคาใครแล้วผมซื้อแน่นอนครับ 1,000,000%ไม่ต้องกลัวครับ แต่ถ้าผมไม่ได้ต่อราคาแล้วก็อย่าแบบไอ้นี่ผมซื้อนะบางทีมันไม่ใช่เหมือนที่ผมประกาศรับซื้อ ผมก็ซื้อให้ไม่ได้นะครับ เพราะผมทำเป็นธุรกิจนะครับ ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจกัน แต่ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับ มาคุยกันได้ปกตินะครับ แต่ไม่ต้องเรียกผมอาจารย์ไม่ต้องเรียก นู่นนี่นั่นเรียกผมอ้นก็พอแล้วครับผมเพราะผมคืออ้นนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นอาจารย์เจอที่ไหน ผมก็ต้องการความรู้เพิ่มเติมเหมือนทุกคนแหละครับเมื่อความรู้ผมมันไม่มีเต็มหรอกครับ ผมหาใหม่เรื่อยๆครับ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ อีกเหรียญนึงที่ผมให้จับตามองครับ เหรียญนี้จะแยกไม่ยากนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นปี51แบบบางเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้เลยครับ จุดสำคัญนะครับ เนี่ยตรงเลข1นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เลข1เนี่ยจะมีเส้นแหลมๆเนี่ยออกมาจากตรงหัวเนี่ย เส้นแหลมๆคมๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยถ้ามีแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อนะครับ รับซื้อนะครับ ถามว่ารับซื้อแพงไหมไม่แพงหรอกครับ เพราะว่ามันยังไม่เล่นกันหรอกครับ อันนี้ผมแค่รับซื้อเผื่ออนาคต ผมซื้อเก็บด้วยความชอบของผมนะครับ ไม่ได้แบบว่ากะมาไม่ได้มีใบสั่งหรืออะไรผมซื้อเพราะผมชอบผมคิดว่าอนาคตดีนะครับ แต่ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเก็บนะครับ ถ้าไม่ขายถ้ามันขายเมียงไม่ได้ราคาเท่าไหร่หรอกครับ ต้องมีหลายๆเหรียญต้องมีหลายๆอย่างผสมกันมาขายผมนะครับเพราะให้ผมไปซื้อเหรียญละ100 200-300อะไรอย่างนี้ผมไปซื้อปี46ไม่ดีกว่าครับใช่ป่ะครับผมไปซื้อ5บาทปี46มาเก็บไม่ดีกว่าหรอถ้าราคาขนาดนั้นนะครับ ก็เอาความจริงมาพูดนะผมพูดตรงๆอย่างนี้แล้วนะครับ เนี่ยครับและด้านหน้าก็เป็นปกตินะครับเหรียญนี้ก็เป็นปกติทั่วไปนะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้มีสายฝนเหมือนเหรียญเมื่อกี้เห็นไหมครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เหรียญเมื่อกี้ไม่เป็นสายฝนครับที่ผมรับซื้อก็เป็นสายฝนหน้าหลังนะครับแต่นี้คือแบบปกตินะครับแต่ได้แค่ด้านหลังมันเป็นเลขหนึ่งเนี่ยหัวมีขีดนะครับลองดูอีกรอบนึงเดี๋ยวผมมีให้ดูอีกเหรียญหนึ่งครับเดี๋ยวจะหาว่าผมมีเหรียญเดียวอีก มีเหรียญเดียวในโลกอีกอะไรอย่างนี้นะบางคนก็คอยหาเรื่องด่าอย่างเดียวนะครับ ผมเข้าใจละอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูครับเหรียญ แป๊บนึงนะครับ พอจะหยิบให้ดูหาไม่เจอนะครับอ่ะโอเคนะครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับยืนยันได้ว่ามันไม่ได้มีเหรียญเดียวในโลกแล้วกันนะครับอันนี้โอเค นี่ครับ ดูปลายเลขหนึ่งนะครับเห็นไหม แต่มันอาจจะมีทั้งขีดชัดขีดไม่ชัดขีดสั้นขีดยาวอะไรอย่างนี้นะครับแต่ ผมจะเน้นรับที่มันเห็นชัดๆหน่อยนะครับไม่ได้แบบมาบางๆแบบแทบมองไม่เห็นนะทะแยงส่องกันข้างเงี้ยไม่ไหวนะครับ อันนี้ยังโอเคนะครับเนี่ยครับ ลองสังเกตดูครับเพื่อนๆ นี่อีกรอบหนึ่งอ่ะ นี่ครับ คลิปผมนี่อาจจะไม่เสียเวลามากครับของผมเนื้อๆนะครับไม่มีน้ำนะครับ เต็มที่ก็10 กว่านาทีนะครับรบกวนเพื่อนๆแค่นี้แหละครับไม่ได้อะไรมากครับแค่อยากให้ความรู้นะครับถ้ามีก็มาขายผมผมก็รับนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยมันไม่โฟกัสนะครับอาจจะทำให้เสียเวลาได้เนี่ยครับเห็นไหมครับตรงหัวเลขหนึ่งนะครับ เนี่ยครับตรงหัวเลขหนึ่งนะครับเห็นไหม นี่โอเคนะครับปลายเลขหนึ่งนะครับเป็นหัวแหลมๆนะครับ ผมอยากให้มันชัดเจนไงเรื่องเนี่ยที่ผมใส่เนี่ย นี่ครับโอเคผมบอกว่าเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับอันนี้เนี่ยนะครับ หัวเลขหนึ่งจะมีแบบแหลมๆที่ออกมาเนี่ยครับเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ ขอย้ำนะครับเพื่อนๆดูคลิปให้จบนะครับก่อนจะขายผมเดี๋ยวผมมี ID Line ให้อยู่แล้วไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามผมก็ได้นะครับ ถ้าคนแบบอยากจะขายจริงมันหาได้แล้ว ID Line ผมไม่เคยซ่อนแอบใครอยู่แล้วครับอยู่หน้าปกคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ บางทีผมก็ขี้เกียจมาพิมพ์บอกนะครับอยากให้ดูคลิปให้จบมากกว่าจะได้รู้ด้วย ID ผมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่งั้นมันก็เสียเวลาดูเปล่าๆครับถ้าดูแล้วไม่เข้าใจก็อย่าไปดูมันเลยครับเหรียญพวกนี้นะถ้าเราดูแล้วเราไม่ตั้งใจดูอย่าไปเสียเวลาดูมันเลยครับเอาเวลาที่เราตั้งใจดูมาดูอีกทีก็ได้ ผมไม่ได้ ซีเรียสอยู่แล้วนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับเนี่ยครับ แต่เหมือนแบบจะออกเป็นสายฝนนะครับแต่ไม่ชัดเหมือนเหรียญเมื่อกี้นะครับเพราะมันเป็นในบล็อกมันอยู่แล้วนะครับเหรียญสายฝนนะครับจะมีสายฝนบ้างอะไรเงี้ย แต่ด้านหน้าเหรียญนี้มันจะไม่มีนะครับไม่เหมือนเหรียญเมื่อกี้นะครับเหรียญเมื่อกี้มันจะชัดนะครับเหรียญที่ผมเป็นประกาศเป็นบล็อกสายฝนที่ผมรับซื้อนะครับ โอเคนะครับถ้าเป็นแบบปกติผมยังไม่รับนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อนี่เป็นแบบเป็นไม่ต้องพระเศียรขวางพระเศียรเอียงพระเศียรตรงนะครับอันนี้คือเป็นบล็อกที่มีเลขหนึ่งนะครับมีหัวเลขหนึ่งมีขีดแล้วก็เป็นบล็อกสายฝนหน้าสายฝนหลังนะครับผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจก็ตามนั้นนะครับส่งรูปมาขายได้นะครับเดี๋ยว ID Line ผมนะครับ AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ และห้ามเว้นวรรคนะครับ พิมพ์ติดติดกันมาเลยครับ แอดเจอแน่แอดเพื่อนมาหาผมเจอแน่ แต่ผมอาจจะอ่านช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นมือถือนะครับ ไม่ได้สะดวกดูทุกที่นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ สำหรับคนที่ใจเย็นๆนะครับ ที่จะขายผมนะครับ ถ้าผมต่อราคารับรองว่าผมซื้อแน่นอนครับ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็รบกวนเวลาเพื่อนๆแค่นี้แล้วครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะได้นำเสนอข้อมูลที่มันดีๆ ไม่มีแบบมโนนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ